บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศอลีศอดรีวะยัสลิอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้ทางนำในการที่เราได้มีการขัดเกลาตัวของเรานั้น ฉะนั้นในสัปดาห์นี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คือ จิตใจที่มีการขัดเกลา ด้วยกับ อีมาน ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เรานั้นมีชีวิตชีวา ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัน บัยยินะห์ในอายะห์ที่7ซึ่งมีความว่า อินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตอุลาอิกะฮุมคอยรุนบาริยะห์ ซึ่งมีความว่า แท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาและก็ประกอบความดีนั้น ชนเหล่านั้นคือพวกเขาเป็นผู้ที่เป็นมนุษย์ที่ดียิ่ง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทรงให้เราได้ทราบว่าบุคคลที่พึงการศรัทธา และเป็นผู้ที่ประกอบความดีนั้นในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาเป็นมนุษย์ที่ดียิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นหมายความว่าการมีชีวิตของเรานั้นจะต้อง อยู่ในการ ขัดเกลาตัวของเรานั้นอยู่ในหลักการของอัสลาม โดยกับการที่เรานั้น มีความมุ่งมั่นและก็เชื่อมั่นในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนความดีให้กับเราในสวงสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเตรียมเอาไว้ ใน บั้นปลายของบรรดาผู้ศรัทธา ที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเหตุนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ เราทุกคนนั้นจะต้องมีความตระหนักถึงการมีชีวิตบนโลกดุนยานี้คือโลกแห่งการกระทำโลกแห่งการที่เราจะต้อง สร้างความ กระตือรือร้นในการที่จะพัฒนาตนเองนั้นไปสู่บ่าวที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆมิติของชีวิตไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ ต้องการต่ออารมณ์ของเราหรือไม่ก็ตามแต่เมื่อเป็นหลักการของอิสลามแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง มีความเชื่อมั่นและก็มีความมุ่งมั่นในการที่จะปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดี ฉะนั้น เราจึงมาดูว่าสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาคิเราะห์ มีผู้ที่ถามท่านซุนนูนว่าสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้เราได้เข้าสวรรค์ท่านตอบว่าประการที่หนึ่งก็คือเราจะต้องมีความ เชื่อมั่นและก็ยืนหยัดอย่างไม่สั่นคลอน นั่นก็คือว่าเราจะต้องยืนหยัดอยู่บนแห่งความสัจธรรมในความดีถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ มนุษย์ ส่วนใหญ่จะละเลยในการที่จะกระทำในความดีแต่เราผู้ศรัทธานั้นจะต้องยืนหยัดในการกระทำในสิ่งที่เป็นความดีอันนั้นอย่างมั่นคงและมีความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความพยายามอย่างไม่เผลอลืม ความพยายามนั้นคือหนทางที่จะนำให้เราไปสู่เส้นชัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะให้เราได้ประสบความสำเร็จนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ในความพยายามของเรา จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรู้และก็ความเข้าใจเป็นอันดับที่สำคัญซึ่งจะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่ได้รับความสำเร็จอย่าง ที่บรรดาคนก่อนๆนั่นก็คือบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้รับความสำเร็จมาแล้ว ประการที่สามก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่ ควบคุมตนเองทั้งสิ่งที่เร้นลับและก็เปิดเผย การกระทำความดีนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่ มีความตั้งใจถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเราอาจจะอยู่เพียงลำพังคนเดียวเราก็จะต้องเป็นผู้ที่กระทำความดี ด้วยความจริงใจหรือเราอยู่ต่อหน้าบุคคลเราก็ต้องมีความตั้งใจในการที่จะกระทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาก็คือเราจะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการมีชีวิตของเรานั้นจะต้องพึงกระทำความดีด้วยความสม่ำเสมอและก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์นะเผื่อว่าบั้นปลายชีวิตของเรานั้นเรา จะได้กลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาก็คือเราจะต้องทบทวนตนเองก่อนที่เราจะต้องถูกสอบสวน โลกดุนยานี้คือโลกแห่งการกระทำแต่ในอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกแห่งการสอบสวน เราไม่พึงกระทำสิ่งใดๆทั้งสิ้นแล้วแต่เราจะต้องได้รับการสอบถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราได้ทำอะไรในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราอะไรบ้าง ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกต่อไปว่า ผู้ใดก็ตามนะครับ ที่เขานั้นได้ทำความดีนะที่อัลลอฮ์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตรัสเตรียม สวนสวรรค์อันหลากหลายอันสถาพรณเบื้องล่างมีลำธารหลายสายหลายป่านคอลิดีนฟีฮาอาบาดาเขาจะพำนักอยู่ในตลอดกาล รอดิยัลลอฮุอันฮุมอัลลอฮ์ทรงพอใจในพวกเขา นะและพวกเขานั้นก็พึงพอใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า พวกเขาเหล่านี้แหละ คือผู้ที่ จะได้รับ ชัยชนะในบั้นปลายของชีวิตนั่นเองนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเป็นผู้ที่มีความดียิ่งในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือผลพวงของการที่เราขัดเกลาด้วยการศรัทธาและการประกอบความดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงให้เราได้รับความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกอาคิเราะห์ก็ขอฝากคลิปนี้เตือนตัวของผมและกับพี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์